วันนี้พวกเรา fadsayong จะมาสุ่มเดทกับสาวในมอกรุงเทพหนึ่งวันเป็น อี พี ที่สาม บอกเลยว่า อี พี นี้เป็น อี พี ของเพื่อนผมไอ้ไนท์เองมาดูกันว่าไอ้ไนท์จากคนเงียบๆมันจะม่อสาวได้เก่งขนาดไหนหรือมันจะจีบสาวด้วยมุกอะไรถ้าทุกคนพร้อมชมคลิปนี้กันแล้วไปดูกันเลย
ลองมาคบกับพี่ไหมล่ะครับ
ลองมาคบกับพี่ไหมล่ะครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกเรา fadsayong กับผม
อ่า
ก็กลับมาอีกแล้วกับ อี พี สุ่มเดท อี พี นี้เป็น อี พี ที่เย้ยพอแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับก็ถึงคิวของผมละวันนี้ถือว่าเป็นถ่ายงานนะคือจะโสดหนึ่งวันเพราะมันเข้าใจว่ามันคืองาน
แฟนเข้าใจ
คือแฟนเข้าใจอยู่แล้วแต่คือเข้าใจอยู่แล้ว
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่มอกรุงเทพ
เหมือนเดิม
ขอขาวๆแล้วกันนะ
ยังเรียนกันอยู่
อีพีกูกูจะอะไรก็ได้มึงจะมาขอ
โอเคโอเคไป
กูทำไว้ดีนะเว้ยเฉิดฉายจัดเลยของกูเอาไหนได้อะไรดูดิ
ได้อะไรอ่ะยังอ่านไม่ออกเลยตอนนี้
หมวย
อือหือหมวย
หมวยเหรอก็
ก็ยากอยู่นะหมวยอ่ะ
หายากอยู่นะแต่ก็น่ารักก็น่าน่ารักเลยนะหมวยเนี่ยต่อไป เซ็กซี่
โอ้เซ็กซี่ด้วย
ฮะ
แล้วกูจะดูจากไหนว่าเขาเซ็กซี่วะ
มันเลือกยังไงอ่ะเซ็กซี่มันเลือกยังไง
อ่าอาจจะแบบว่าดึงดูดทางสายตาที่แบบเซ็กซี่อ่ะ
มีขอบเขตไหม
หมวยเซ็กซี่เลยเหรอ
แล้วคุณบอกก็อ่าขอดูอีกอย่างหนึ่งอันนึง
ยังไง
โอ้โหมาแล้วฮะทุกคน
อันสุดท้าย
ขาว โอ
ขาว
อ่า
้เข้าทางมันต้องเข้าอยู่แล้ว
ขาวด้วยอะไรกูเห็นมันพูดมาหลาย
ต่อให้ไม่ ต่อให้
อี พี แล้วขาวขาว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
สเปคกูหมวยขาวของเพื่อนกูเปล่าวะ
ขาวด้วยเหรอ
ขอได้ไหมขอได้ไหม
โทษที โทษที
เอามึงอยากได้เหรอ
ฮะเฮ้ย
เออ อี พีนี้ขอได้ไหม
มึงจะห้ามกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาดิวกันสดอย่างนี้เลย
เออผมว่า
อี พี มึงแต่ไหนขอ
อุ้ยโกงเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าหน้าคุณก็
ไม่ดีโอ้มองอีพีกูนะเว้ย
อืมผมนะ
ปล่อยชุบปะล่ะกูเป็นกรรมการ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคน
อ้าว มันมีการแย่งชิงกันระหว่าง
อีพีสามของผมอะแต่พอสเปคออกมาเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับ
ก็มันมีคนอยากแย่งชิงอ่ะ
เอาไปฉุบมาดิปล่อยฉุบกูดีกว่ามาสาม
อ่ะ
เออ
เป้าหรือเป้าเดียว
เป่าเดียวเอาให้รู้เรื่องเลย
เป้าเดียวเลย อืมเป้าเดียวเลย
มา เป่ายิง
ไอ้ยี่นี่ไม่โง่ขอนะเพื่อน
ไป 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 สรุปว่ากลายเป็น อี พี ของไนท์แล้วครับเพราะผมเป็นกรรมการ
ไม่ใช่แต่กูจีบสาวไม่เป็นเลย
อาจริงไอ้ไนท์มันคนจีบสาวไม่เก่งก็ถือว่าไม่เป็นเลยก็ได้แต่ไม่เป็นไรเรามี
เออ เออ
life coach อยู่มึง
มันขี้โกงมันขี้โกง
โค้ชลงสนามไปแล้วเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้ร้องไห้แล้วนะ
มาพูดก่อนอ่าถือว่ายอม
เศร้าเพื่อน
อี พี หน้าเป็นของมึงโอเค
เออจริง
อาวีน่าไม่มีการอ่อนชุบนะ
ไม่มีละ
อ่าคือ
คือของกูของกูนะ
เออ
เห็นโค้ชยังสอง อี พี เห็นแล้วทำตาม
ได้
โคตรโกงอ่ะทุกคน
เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
เอาเป็นว่าเราไม่เสียเวลาเลยเราเดินไปหากันเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะใช้เวลาในการหาขนาดไหนการที่
อ่า
เอานี่ตึกนิเทศก่อนเหมือนเดิมเลยคนเยอะดีเจ๊ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปที่อื่น
เรา อ่า
ก็ได้ตรงตึกนิเทศก็ตรงตึกนิเทศเลย
อืม
จัดไป
งอน
ไม่ต้องงอนครับ
เนี่ยใช่สิพอหมวยหน่อยก็อยากจะได้ไงไปเดี๋ยวไปหากันเลยครับทุกคน
ผมว่าไม่ไม่งอนได้ไหมล่ะ
ไม่ไร อี พี เพื่อนเดี๋ยวกูก็จะช่วยหาแบบเต็มที่เอออี
เออ
พี กูเมื่อไหร่ก็ต้องช่วยกูหาเหมือนกัน
เออจริงคุณว่าแบบผม
มันก็เป็นแค่คอนเทนต์อยู่แล้วกูไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกจะซีเรียสทำไมใครจะไปนั่งเศร้าบ้าไม่มีหรอก
เออแต่เมื่อกี้เห็นนั่งอยู่นะ
แกมากับดวงเฉยๆปะ
แต่กูช่วยสแกนอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เออ
เอาครับจังหวะนี้เราเรดาร์สามสามเรดาร์ก็คิดเอาจะไม่เจอง่ายยังไง
เยอะเยอะ
อืม
มองอยู่
แต่ต้องหมวยนะหมวยไอ้คนเยอะจัดเลยมึงเลือกเลยนะตรงนี้เขารอขึ้นลิฟต์อ่ะ
ต้องหมุน อุ้ยมีช้อยให้เลือกเยอะเลย
เออ
เยอะจริงตรงนั้นเยอะจริง
เออแต่เราเดินเฮ้ยไอ้หมวยอยู่คนนั้นหมวยอยู่
ไหนวะ
อ่ะหมวยนั่นน่ะ
หมวยแต่ไม่เซ็กซี่ไง
คุณว่าไง
เออมันไม่ผ่าน
โอเคยังไม่ต้องตีม
ยังไม่เซ็กซี่
มันไม่ตรงธีม
หมวยเซ็กซี่ขาวหรือว่า อี พี นี้จะล่มเนี่ย
ไม่มีทางร่วมหรอกครับ
โอ้ยตรงลิฟต์ได้เลือกได้เลย
มอมอกรุงเทพเราอ่ะสาวครบทุกทุกทุกรูปแบบจริง
นี่ไงคุณบาสก็ไปอย่างนั้นซะแล้วเฮ้ยยังไงดี
นี่เห็นมุ่งเลยเดินดูตรง
เฮ้ยลองดูร่องกลางนี้ปะล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมีร่องกลางนี้ลอง
ตรงลิฟต์ก่อนเนี่ยเห็นเห็นนั่นยืนอยู่เต็มเลย
เอาลิฟต์ก่อนก็กัน แต่เขาไปเรียนเลยดิ
ฮะ
เขาไปเรียน
ก็เขาจะเรียนหรือจะอะไรก็ไม่สน
เออแล้วเดิน
ปรึกษาก่อนกูมีอะไรคุยด้วยเมื่อกี้
อะไร
นะครับ
เจอเหรอ
เออตรงนู้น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 
เจอแล้วเหรอ
คุณมีอะไรเนี่ยคุณพิรุธอะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้ยังไง
ตรงร่องลมอ่ะนั่งอยู่คนเดียวเลย
ใช่หรอ
เออมีด้วยเหรอใส่ชุดนักศึกษา
แล้วตรงตรงนี้ไม่ได้เลยเหรอ
เมื่อกี้เห็นแล้วขาวถามว่าถ้าเซ็กซี่กูมองว่าเซ็กซี่ได้ก็เซ็กซี่
ใช่เหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เรา
อยู่
แอบดูอ่ะ
เดินไปมองเดินไปมอง
เดินไปแอบดูอ่ะ เห็นแล้วแล้ว นั่นนั่นน่ะ
มานั่งคนเดียวด้วย
นั่งอยู่น่ะแอบดู แอบดูก่อน มึงโคตรเฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไร
แง่พี่อะไร
เอาไงเอาไง
เขามองไงวะเนี่ยเขามองวะเนี่ย
ได้ ไม่รู้ไม่เห็น
โหแล้วนั่งกดโทรศัพท์อยู่คนเดียวคุณจะเข้าไปทักเขาไงดีวะ
กูจะเข้าไปเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวตรงไปถามทางแล้วกันถามทางมุกถามทาง
เออ
เอาเลยเลย
อ๋อคือเตรียมมุกมาแล้วด้วยเหรอ
ไม่มันมีอยู่ในหัวอยู่แล้วครับเฮ้ยแล้วเขาจะตกใจวะ
เดี๋ยวเขาเห็นก็เขาก็ตกใจแล้วล่ะโจมตี
สวัสดีครับ
ไม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอถามทางหน่อยได้ไหมครับ
เธอสวยทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เออถามทางเอาถามทางเลยพี่
ตึก ดับเบิลยู แปด ไปทางไหน
ไม่รู้อะค่ะ
แล้วมันจะมีทางไหนบ้างครับที่พี่ได้รู้จักกับเราอ่ะ
ที่พี่ได้รู้จักกับเราอะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
โอ้บอกเขาก่อนแล้วถ่ายคอนเทนต์
อ๋อขอโทษครับคืออยาก
เอามุกนี้เอามุกนี้ผ่านไหมมุกนี้ผ่าน
พรุ่งนี้ผ่านไหม
ผ่าน
อ
อุ้ยผ่านอยู่โอืเค
ม
แต่กูว่าเสี่ยวนะ
เฮ้ยพี่แบบว่าตอนนี้น้องว่างปะ ว่างใช่ไหมไม่
พอดีพี่ช่องพี่ถ่ายคอนเทนต์กันอยู่เป็นคอนเทนต์สุ่มเดทกับคนรู้จัก
อ่าใช่ สมเด็จ
อ่า
แล้วพี่จะชวนเราไปนั่งรถอะว่างไหมไปอุ้ยว่างด้วยเฮ้ย
ได้แล้ว
อีพีเนี้ยพี่ขอแล้วน้อง
คือน้องไม่มีเรียนอะไรเลยใช่ไหมตอนนี้อ๋อเพิ่งเรียนเสร็จเหรอ
ไม่มีแล้ว เรียนเสร็จ
อ๋อวันนี้มาเรียน
ใช่
แล้วทำไมอยู่คนเดียววันนี้
เพื่อนหนีไปหมดแล้ว
เพื่อนหนี
อืมเพื่อนหนี
อ๋อนี่คือกำลังรอกลับหรือว่ารอรอแก๊ปมารับหรืออะไร
รอรถมารับ
อ๋อแล้วเรียกรถไปยัง
อ๋อเรียกแก๊ปแล้วด้วย
เดี๋ยว
เรียก
เรียกรถไปยัง
ยกเลิกเดี๋ยวยกเลิกให้
ยังอ๋อ
อ๋อ
อ๋อยกเลิก
อุ้ย
ยกเลิกได้
ได้ด้วยอ๋อแสดงว่าว่างจริงน้องว่างจริง
เพื่อนเรา โอเคครับ
โอเค
เรานั่งคุยกันก่อนเลยไหมเออนั่งคุยก่อน
เฮ้ยนั่งคุยกันก่อนนั่ง
โอเคเลย
นั่งคุยก่อนน้องก็สั่งได้แล้ว
คุยก่อน
นั่งข้างน้องเลยเหรอให้กูนั่งเลยเหรอ
เออนั่งข้างเลย
เออขออนุญาตน้องก่อนนั่งข้างอ่ะ
ขออนุญาต
ขออนุญาตนะครับ
เออแล้วน้องเขาขาวมากเลยว่ะไทย
แล้วกูรอดไหมเนี่ย
นิดนึง
บอกสเปคก่อนที่เราสุ่มกันได้
เออสเปค
อ๋อ
แล้วได้สเปคอะไร
สเปค
สเปควันนี้คือพี่ต้องการคนที่แบบขาวหมวยเซ็กซี่
พี่ว่าเราหมวยอยู่นะมีคนทักไหมว่าหน้าเราหมวย
ทางเยอะมาก
อ๋อแล้วเราตอบโจดิอย่างนี้ผ่านดิ
อ่าแล้วผ่านผ่านเราตอบโจทย์อยู่ ผ่านอยู่ผ่าน
คนดูครับถูกต้องไหมครับตามตำราขาวหมวยเซ็กซี่
ถูกต้อง
แต่ว่าอี
จริง
พี นี้ของผม
เอ้ย
คุณว่าคุณโบ๊ทหมดสิทธิ์นะครับเนี่ยสองคนนี้หมดสิทธิ์แต่ของผมผมต้องพาน้องเข้าไปนั่งรถชิวๆ
อ๋อ ใช่
ไอ้มาแต่มีตรงลิฟต์อยู่เราไปตรงลิฟต์ไหม
อุ้ย
แต่ว่าแต่ว่าร้อนแล้วเนี่ย
ร้อนเริ่มร้อนแล้ว
แล้วน้องร้อนยังครับ
ร้อนแล้ว
ไม่เล่นดีกว่า เราเราชื่ออะไรนะครับ
หมวยค่ะ
หมวย
เอ้า
เอ้า
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ชื่อหมวย
จริงปะเนี่ยชื่อหมวยจริงเหรอ
แล้วตรงสเปคเลยไง
เฮ้ย ชื่อจริงปะเนี่ย
ตรงจัดอะ
โอเค
ชื่อหมวย
เฮ้ย
งงเลย
โอ้ยอย่างนี้ผมได้คิดจะชัด
เออให้น้องไปเอารถพี่หน่อยนะ
บอกมาตรงเนี้ย เออ
พี่จะพาสาวนั่งรถละ เมื่อกี้พี่โทรเรียกรถละแต่ว่า อี พี เนี้ยพี่ต้องพาเราไปนั่งไงแล้วพี่ก็คุยไม่ค่อยเก่งอะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
แต่ว่าพี่ก็เก่งๆหน่อยกลัวว่าน้องจะมีแฟนแล้วหรือเปล่า
โสดค่ะ
อุ้ยมึงอ้อมเกินแม่เหลี่ยมจัด
แล้วรถเรามาหรือยังล่ะน้องเขาร้อนแล้วเนี่ยร้อนหรือเปล่านะ
มาคือคนขับรถเราไม่
เฮ้ยคุณเบิร์ต
ช้า
หันมามองเลยร้อนหรือเปล่าครับ
โอ้ยเหี้ยจริงๆแล้วเพื่อนพี่เป็นคนเจ้าชู้อย่างเงี้ยแหละ
ไม่หรอกผมจีบไม่เป็นนะทุกคนจีบสาวผม
อ่ะ คิดว่าเพื่อนพี่เป็นคนเจ้าชู้ไหมครับ
อุ้ยพี่จะสอนนะเวลาวิธีการดูคนไม่เจ้าชู้อะดูยังไง
น่ะไม่มาหรอก เอ๊ะ ดูยังไงครับ
อย่างแรกดูที่คำพูด
นะ
อย่างที่สองดูที่คารม
นั่น
อย่างที่สามดูพี่เป็นตัวอย่าง
นี่เป็นไงเจ้าชู้จบคนขับรถเรามาละ
เออ
ฮัลโหลครับผม
นี่นี่ ลูกน้องลูกกระจอกนู่นนู่น
คุยมาแล้ว
คันเหลืองเหลืองนั่นน่ะ
ผมพี่โทรเรียกแท็กซี่มาแล้วเดี๋ยวมาจอดตรงเนี้ยเดี๋ยวเราขึ้นกันเลย
ใช่
คันนี้ใช่ไหมคะเหลือง
ใช่คันนี้แหละตรงธีมแท็กซี่เลย
แท็กซี่ไงเป็นตรงธีมเลย ไป
เชิญเลยครับ
โอ้ย
เชิญเลยครับผู้
ยิ้มแก้มปีเลยนะมึงเนี่ย ไม่แล้วมึงอะลงจากตรงนั้นด้วย
ไอ้แล้ว
ลงจากตรงนั้นด้วย
แล้วเราลงด้วยครับ
ไม่ใช่ที่ของมึง
เมื่อกี้คุณคุยอะไรกันไว้บ้างครับเนี่ย
เมื่อกี้ว่าจะเดินถึงรถเขายิงมุกอะไรเจ้าชงเจ้าชู้อะไรก็ไม่รู้
เจ้าเจ้าชู้ใช่ไหมเพื่อนคุณอะ
เฮ้ย เอ้าแล้วทีนี้ไม่คาดเข็มขัดแฟนไม่ว่าเหรอครับ
อ๋อค่าให้หน่อย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เราเรา
ไม่ผม
ไม่
กูกูฆ่านี่
มึงไอ้เหี้ยเขาฆ่าไป
อ๋
อ๋อ
แล้ว
อจบแล้ว
มึงไม่ต้อง
อดแดก
เอาไม่ไม่ต้องงอนกูนะครับ
เฮ้ยคุณเบิร์ตคุณไปทำอย่างนี้ได้ไงวะ
เพราะกูรู้อยู่แล้วว่ามึงต้องเล่นมุกนี้กูเลยฆ่าไว้ก่อน
อันตอนนี้เราเรียนอยู่ปีอะไรแล้วครับ
ปีหนึ่งค่ะ
จริงๆอ่ะเพื่อนพี่นะชอบอะไรที่อายุต่ำกว่ายี่สิบอ่ะเราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้า
เอ้ย
เฮ้ย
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 ไม่ก็ตรงไปแล้ว
เข้า เข้าทางพี่เลยถ้าอย่างเงี้ยแล้วเราเรียนอยู่คณะอะไรครับถามอีกรอบแล้วกัน
นิเทศค่ะ
นิเทศสาขาอะไรครับ
สาขาอินฟู
อินฟูอุ้ย
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวนี้คนเรียน influ เยอะนะ
เออ
ใช่ใช่
เอาจริงๆ อี พีแล้วก็
อี พีแล้วก็ influ
อินฟู
แต่อยู่ปีอะไรปีสอง
อี พี แล้วปีสอง
อ๋อปีนี้ปีหนึ่ง
อี พี นี้ปีหนึ่ง
นี่ปีนี้อี พี นี้เราเฟชชี่มาเลย
ก็ปีหนึ่งก็เข้าทางผมไงเพื่อน
ชู
เจ้าชู้เลยเฮ้ย
มันจีบสาวไม่เป็นเลยเนี่ยมันจีบเราคนแรกเลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวคุยกับหนูเสร็จก็ไม่เก่งแล้ว
เอ้
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมาดูกันมาดูกัน
ยเอาดิวะ เอาดิ มึงเอาดิวะเฮ้ยวันนี้มึงจะโดนน้องเขากบเหรอวะ
เสียเชิงนะเสียเชิงนะ
ปกติเรามามองไงครับ
นั่งมอไซค์มา
โอ้นั่งมอไซค์มา
นั่งมอไซค์คือมอไซค์ตัวเองเหรอ
ไม่ค่ะนั่งเรียกวินค่ะ
แล้วปกติเรานั่งวินนั่งวินมาจากไหนครับ
มาจากเคฟ
มาจากเคฟโอ้
รู้ แม่
เนี่ย
โห
คำถามนี้ใช้ได้
หลอกถาม
คน
แล้วไม่รู้ว่าเคฟไหนด้วยดิแล้วปกติสั่งแก๊ปอะแก๊ปไปส่งที่เคฟไหนล่ะครับ
เคฟชิปค่ะ
เคฟยี่มา
โอ้โห เอ้ยแต่มึงมึงไม่เคยไปไม่ใช่เหรอเคฟชิปอะ
เฮ้ย ไม่เคยนะปกติมามอนี่เราชอบกินอะไรที่มอ
ชอบกินข้าวในโรงอาหารนิเทศ
ร้านไหน
ข้าวขาหมู
ร้านไหนเด็ดขาหมู
เฮ้ยขาหมูเดี๋ยวร้านร้านที่มันเป็นหมูกรอบปะไม่ใช่ดิ
ใช่ใช่ใช่มีหมูกรอบด้วย
ใช่เหรอ
เอ้ยร้านเดียวกับพี่เลย
อ๋อร้านเดียวกัน
โอ้ยพี่ก็
เด็ดจริงร้านเนี่ย
จริงๆเราชอบกินปลาไหมปลา
ชอบ
ชอบใช่ไหมขนาดปลายังมีก้างแล้วในใจน้องไม่คิดจะมีพี่บ้างเลยเหรอ
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณ
โอ้ไอ้เจี๊ยบ
ไอ้เอ้ย
เพื่อนพี่มันจะพ่อคมคม
แล้วแบบว่ากินของคาวเสร็จเราชอบกินของหวานไหมแบบ
อ๋อ
ชอบ
ไอติมนี่ชอบไหม
ชอบ
ชอบใช่ไหมบางทีพี่ก็อยากไปร้านไอติมนะ
ไปทำไมวะ
เพื่อจะมีสักคนอะที่ใส่ใจ
ยังบ่มีไผ หัวใจของน้องยังว่าง
พี่อะชอบกินหมูนะเว้ยแต่ว่าช่วงนี้หมูมันแพงอะขอกินหนูแทนนะปะ
ทำไมวะ
ขอกินหนูแทนได้ปะ
โอ้ย ยิงไม่พักเลยยิงเป็นปืนกลเลย
สามตำสามตำตอนนั้นน่ะ
ถามสเปคน้อยดีกว่า
อ่าสเปคสเปคสเปคเราชอบผู้ชายแบบไหน
เอ่อภายนอกก็จะแบบว่าผิวไม่ต้องขาวมากก็ได้
ไม่ต้องขาวอุ้ย้
โอ ยอุ้ยได้นะมึงอ่ะมึงได้นะไม่ต้องขาวมาก
แบบ
แล้วก็ชอบคิ้วเข้ม
ยืดอกแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
เหลือเชื่อ
ผมได้ไหมครับเพื่อน
เฮ้ยมึงไม่ต้องทาอะไรเพิ่มแล้วนะเว้ยคิ้วอ่ะ
นี่มึงคิ้วมรดกนะเนี่ยอันเนี้ย
แล้วพี่ได้ไหมคิ้วแบบเนี้ย
ๆได้
โอ
โอ้ได้โอ้้
เฮ้ย
ย
เอาละผิวไม่ต้องผิวแบบไม่ต้องขาวมาก
ย
ใช่
คิ้วเข้มๆอะไรต่อครับ
จมูกมีจะมีสันหน่อย
โอ้ย นี่อวยเพื่อนพี่ปะเนี่ย
มันกูแล้วป่ะตรงแบบเนี้ยมันกูแล้วป่ะ
เมื่อ เมื่อ จมูกคิ้วผิวอุ้ยขนลุก
มีอีกไหม
ประมาณนี้
อ๋อประมาณนี้คือ
ประมาณนี้
แล้วแบบใส่ใส่
สามสามอย่างนี้
อันนี้คือภายนอกภายนอก
เสื้อแบบ ใส่เสื้อใส่เสื้อสีกรมชอบไหมครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วทรงผมแบบพี่นี่ชอบไหม
โอ้โห
ได้ได้
อุ้ยได้ด้วย
อ๋อ
ปกติพี่ไม่ค่อยแบบดัดไม่ค่อย
มันมันจับจับง่ายดี
ใช่ไหม
ฮะ
ฮะจับผม
เจ้า
หมายถึงแบบ
ง่าย
ใช่เห็นไหม
รูปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ผมพี่อะปกติพี่ไม่ค่อยดัดไม่ค่อยหนีบนะเพราะผมไม่ได้อยากโศกไงผมอยากมีแฟน
ผมไม่ได้อยากโสด
มึงหลุดสเปคแล้วแล้วเอาแบบว่านิสัยครับชอบนิสัย
นิสัยเออนิสัย
ชอบแบบว่าไม่เจ้าชู้อะค่ะ
ไม่เอาชู้
นี่เลยพี่ที่พี่บอกไปตอนแรกจีบสาวไม่เป็นคือตัดเรื่องความเจ้าชู้ได้เลย
ใช่
มีแต่คนบอกว่าชอบคนไม่เจ้าชู้แสดงว่าเคยเจอคนเจ้าชู้มาก่อนใช่ไหม
เคยเคยเจอค่ะ
คือขั้นไหนถึงขั้นไหนเจ้าชู้ถึงขั้นไหน
อ่าหนูไปเรียนจีนอย่างเงี้ยเขาเขาก็ยังคบกับหนูอยู่แต่ว่า
อืม
อ่า
ก็มีคนอื่นอะไรแบบนี้
อ๋อเรียนที่จีนด้วยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
มหาลัยที่นี่มีคนมาจีบเยอะไหม
ก็มีบ้างค่ะ
เออ
มีบ้างใช่ไหม
มีนะมองเทพมาปีหนึ่งก็คือมาจีบเยอะไหม
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะโอ้ก็นะเราดูดีอะนะ
แล้วเวลาผู้ชายเขาเข้าหาเราเขาเข้าหาแบบไหน
ขอแบบไอจีบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วชอบผู้ชายที่เข้าหาแบบไหนครับ
แบบนี้ก็ได้
เมื่อไรก็ใช่เธอ ใช่เธอ
ใช่ไหมล่ะเข้าหาแบบว่าต่อตัวเลย
เออ
แบบมารับเลย
เออ
อืมไปรับเลยแล้วเราไปอยู่จีนนี่เราพูดจีนได้เลยใช่ไหม
ได้นิดหน่อย
นิดหน่อยบอกไอ้หนีอะไรอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ย
โชคชะตาพัดพามาเจอเธอที่แสน
มึงก็ได้คำเดียวแหละเพื่อนสมมติคนจีนแบบว่าภาษาจีนที่แบบว่าเขาจะบอกชอบกันรักกันมีคำอื่นนอกจากวัวไอ้หนีไหม
เฮ้ยกูไปทางไหน
我喜欢你
อุ้ย
เฮ้ยแต่มึงอะไม่ได้แนะนำตัวชื่อมึงเลยนะเนี่ย
หนูยังไม่รู้ชื่อพี่
โอ้คุยมาตั้งนานเออโอ้จบแล้วจบเลย
จบไม่ผ่านแนะนำก่อนสิ
แนะนำหน่อยสิแนะนำตัวเองหน่อย
พี่ก็ชื่อไนท์นะครับ
มึงจะเสียงสองทำไม
เอ้าเฮ้ย
มองทาง
กูช็อตแล้วเนี่ยมึงอ่ะกู
กอ กอฟุตกลับเมื่อกี้สายตามันมี
เออ
มันมีสายตาเมื่อกี้
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
โสดไหมอ่ะ
ชื่อไนท์ โสดด้วยครับ
โสดด้วย
แม่แต่ว่าเราก็โสดใช่ไหมล่ะ
แล้วคนคุยมีไหม
คนคุยไม่มีจับจิ้นกันอีกแล้วว่าเนี่ย
โอ๊ยไหนหมวย
ไหนหมวย
ไหนหมวย
ไหนหมวยแฮชแท็กแฮชแท็กใน
แฮชแท็กไหนห
โอ้โห
TikTok
มวย
ไหนหมวยเนาะ
ช่วงนี้
ได้ไหมล่ะเราก็จิ้นกับเราได้ไหมล่ะอุ้ย
เฮ้ย
แล้วเราเล่น TikTok ไหมครับ
เล่นค่ะ
ไปเล่นด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว contact เดี๋ยวทิ้งท้ายคลิปดีกว่า
ใช่
ให้คนดูรอดูท้ายคลิปถ้าอยากอยากได้
แล้วเราดูเรา
ไอจี อยากได้ TikTok เนาะ
เราดูก่อนได้ไหม
แต่เราดูก่อนเลยได้ไหมอะไรอ่ะ
เออมึงเห็นรถพิซซ่าป่ะน่ะ
เออเห็นนะครับ
พิซซ่าอยู่หลังมอพอดีเลย
แล้วยังไง
เฮ้ยเราจอดแล้วหิ้วหิ้วหิ้วน้องไว้หิ้วน้องแฟนผมแฟนใหม่ผมอย่างเงี้ย
เราแกล้ง เราแกล้งไหม
เออ
เออ
เอางี้เลย
น้องน้องช่วยได้เป็นแฟนไนท์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้
โอ้
โอ้ยแจม
เฮ้ย
ย
แจม
แล้วพิซซ่าอยู่ไหนวะ
จอดจอดเทียบอุ้ยไม่ได้ดีกว่าเทียบ
จอดได้ถอยถอยครับ
วิ
เฮ้ย
เราต้องลงไปข้างล่างอะดิ
เออไวเลสไวเลสติดให้น้องดิเฮ้ยให้น้องติดเองดีกว่ามั้ง
ไม่เดี๋ยวผมคิดให้ก็ได้อะ
เฮ้ย ให้น้องติดเองดีกว่า
อ่าอ่าแล้ว
มึงอยากจะติดให้เอาติด
แล้วแต่น้องเลย
น้องติดตรงไหนก็ได้ครับ
แล้วแต่น้องเลยอุ้ยแต่น้องก็ไปเซ็ง
ไปเดี๋ยวลงลงไปแกล้งพิซซ่าไป
เฮ้ย เชิญเลยครับ <laughs> เขานั่งอยู่รถ
พูดเดี๋ยวพูด sample หน่อยเดี๋ยวพูด sample หน่อย
น้องน้องโค้งโค้งแขนไหนหน่อยโค้งแขนไหนโค้งแขนไหนหน่อย
ขอโทษทีนะครับทุกคนขอโทษนะครับขอโทษคนอื่นด้วย
เพื่อนผมพาสาวมาเปิดตัว
พี่ชาย
นี่ดูดิผมพาสาวมาเปิดตัวดูกอดคงกอดแขนนะ
อะไรอ่ะ
เป็นไงครับ พาเปิด
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมวย
ไม่
พี่ตัด
ชื่อหมวยครับ
ก็เขาถามเขาถามเขาไม่ได้ถามมึง
พี่ตัดหน้าเนี่ย
ฮะไม่ถามเฉยๆจะได้รู้จักไงปกติเห็นอะไรมันไม่ได้ค่อยไปกับสาวเท่าไหร่
เออ เออถามเขาถาม อ่ะดูดูพี่โชว์พี่โชว์นะทำไงฮะ
ถามเขาดิชื่ออะไร
เฮ้ยคุณมาอย่างเงี้ยแฟนผมไม่ได้นะฮะ
ก็ขอให้คบกันนานๆนะครับ
เฮ้ย
มีความสุขมากนายจะได้มีแฟนสักทีจะได้ไม่ต้องไปหาร้านเหล้าบ่อยๆ
ตก ตกใจไหมตกใจไหมผมพาแฟนมาเปิดตัว
ใช่เลย
ตกใจด้วย
ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งจนปีนี้ไม่เห็นมันมีแฟนสักที
ไม่แต่จริงๆคนคนนี้ไม่ได้เปิดตัวหรอกแต่มาเจอพี่พอดี
ใช่
ไอ้นายพาแฟนมาเที่ยวในมอ
อันนี้เขาเก็บไว้เป็นความลับเลยป่ะเนี่ย
ความลับพี่แต่กล้องไปแล้วนะออกกล้องไปแล้ว
ความลับอะไรก็ถ่ายคลิปอยู่
อ๋อแต่ว่าเก็บไว้ลงตอนแบบมั่นใจดีครับดี
ดีครับดี
ทำไม
ไม่
ทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ
พี่ชายแล้วนี่พี่ชาย
เวรกรรมผู้ใดเนาะ
แล้ววันนี้พี่ชายมาทำอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่ชายมาทำอะไร
อ๋อมานั่งเล่นครับ
แล้วไหนครับบอกข้างๆปกติมีใครนั่งหรือเปล่าครับ
บอกข้างมีคนว่างหรือยังนะคะไงไม่มีปกติไม่มีสนใจนั่งเบนซ์อีกคันหนึ่งไหมครับตัดอย่างนี้เลย
อืม
อุ้ยคันนี้เปิดประทุนด้วยนะเปิดประทุนได้ด้วยนะ
เออ
น้องคันนั้นมันมีแบบสี่ประตูใช่ป่ะมันมันไม่เฟี้ยวหรอกมันต้องแบบ อะไรประมาณเนี้ย
โอ้ย
อุ้ยแรงนะ
แล้วถ้าเขาไปนั่งกับพี่แล้วผมจะทำยังไงเนี่ย
มันนั่งได้สองคนอยู่แล้วน้อง
ตัดหน้ากันแบบนี้เลย
ใจหมด
ใคร
หมอจะยืมรถพี่ให้ไหนพา
เอ้าได้เลยครับเพื่อนน้องเนี่ยพรีเวดดิ้งเดี๋ยวกูให้ลูกโป่งไว้ในโบ๊ทเลยเชิญเลยครับนั่งนั่งให้มึงมาไปขับจากรอบไป
เร็ว
เอาไป
ไปเดทกันแล้วไปกันสองคนไม่มีเพื่อนด้วยอ่ะ
บาทให้กูด้วยล่ะ
ก็คุยกันเองเลย
เพื่อนน้องชายพี่ทำให้ได้เสมอ first impression มันจะได้แบบใกล้ชิดกันหน่อยอันนี้เป็นแฟนกันจริงไม่ได้ใกล้ชิดกันหน่อยให้พี่ดูหน่อยดิ
นี่นี่ถือเว้ยเราก็ไม่มีก้าของคอแล้วอ่ะแล้วเราก็ไปกันสองคนด้วยอ่ะ
ด่าเราไม่มีค่าขวางคอเฮ้ย
เกินไปนะ
เดี๋ยวขอไปคุยอะไรกับน้องเขาก่อนละกัน
กลับมาอย่าให้รู้ว่ามีอะไรนอกเหนือจากคลิปนะ
เดี๋ยวกูบอกน้องระวังตัวดีนะครับเพื่อนพี่มันร้ายครับระวังตัวดีนะ
ไปละโอเคโอเคไปละตะโกนด้วยตอนนี้เราก็อยู่กันสองคนแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ปกติเราเวลาเรานอกจากทำ influ เราทำอะไรบ้าง
เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมว
งานอดิเรก
ใช่ไหมพี่ก็ชอบเหมือนกันนะแมว
อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง
ก็มาดูที่ห้องได้
ก็มาดูห้องได้
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ
ดูแมว
ดูแมวที่ห้องเหรอ
ใช่
วันแล้วเปิดประทุนด้วยร้อนไหมเนี่ย
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ปกติอะเวลาว่างเราชอบทำอะไรบ้างนอกจากเลี้ยงแมวทำอะไรอีก
ก็ชอบดูหนังฟังเพลงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ชอบเพลง
ชอบน้องอะโอ้โห
หมดตัวและใจยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
กลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัวชอบชอบซิ่งซิ่ง
ใช่เหรอพี่ต้องรถคันนี้มาแล้วล่ะพี่ซ่าผมขอได้ไหมพี่รถคันนี้น้องก็ชอบด้วยดิตกใจไหมเวลาพี่เวลามีคนมาพาพาอะไรอย่างเงี้ยเราตกใจปะ
ไม่
ไม่เนาะเราไม่กลัวเลยเหรอ
ลองดูก่อน
ลองมาคบกับพี่ไหมล่ะครับ
ลองมาคบกับพี่ไหมล่ะครับ
ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น เวลาผู้ชายเขาเข้าหาเราเวลาทักมาเงี้ยเขาจะทักหาเราแบบไหน
เขาก็แบบว่าทักครับอะไรเงี้ยหนูไม่ชอบคำว่าทักครับ
จำไว้นะครับใครที่ดูอยู่อ่ะไม่ชอบนะทักครับอ่ะผู้หญิงเขาไม่ค่อยชอบแล้วพี่ต้องทักไปว่าอะไรเราถึงจะชอบอ่ะ
ก็ชอบเลย
ชอบเลย ผมนอกเรื่องไปหลายเรื่องแล้วเนี่ยมันวนไวไปหน่อยอ่ะ
อ๋อก็คือให้วนรอบเดียวพอกูให้แค่แค่รอบเดียว
จบ
พอพอไม่ใช่รถเรากลับรถเราดีกว่า
เฮ้ยรอรอนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้ครับเฮ้ยคุณบ้าน
เจอครับเจอครับ
โอ้คุณบ้านคุณผิดแล้วนะ
เฮ้ยมึง อี พีเพื่อนอ่ะมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ทำไมอ่ะ
อี พีเพื่อนอ่ะ
น้องอยากไปกินอะไรปะ
สตาร์บัคเลยก็ได้
สตาร์บัคพี่ก็รวยด้วยดิ
โอ้
จ่ายไหวอยู่ละเดี๋ยวพี่เลี้ยง
วันนี้มึงใจป่าเป็นพิเศษนะตรงแล้วกูจ่าย
ไม่เป็นไรครับไปกันเลยดีกว่าไปสตาร์บัคกันดีกว่าพาน้องก็ไปจิบน้ำเย็นๆก่อนหรือว่าจะจิบอะไรดี
จิบเบียร์
คิดว่าเพื่อนพี่จะร้ายไหม
แต่ว่า
ก็ต้องดูก่อน
ย้ำนะแค่ในคลิป
เออ
ไม่มีต่อนะ
ไม่ไม่มีผมไม่มีอยู่แล้วผมไม่มีนอกคลิปอะไรอยู่แล้วครับทุกคน
เออ เออผมอนุญาตให้คุณเดทแค่ในคลิปเท่านั้น
แบบนี้ก็พามาน้องเขามาบ่อยๆนะ
อ่าได้ได้อยู่แล้ว
ไอ้นาย request เองอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผลตอบรับผลตอบรับดีนะแล้วคนคอมเมนต์แบบอยากให้มาทำคลิปอะไรกับพี่ไนท์เดี๋ยวเผื่อเผื่ออาจจะมีมาอีกนะถ้าผลตอบรับดี
น้องยอมมาไหม
ยอมมา
โอ
โอ้้
ย
ยแล้วยอมมาด้วย
อยากออกช่องหรืออยากมาเจอที่ไหนเนี่ย
แล้วเวลาแบบว่าที่นั่งประจำของเราจะนั่งตรงไหนกัน
หนูนั่งหน้าตึกนิเทศแล้วก็หน้ามอ
โอเค หน้ามอโอเคบอสบัสเดี๋ยวต่อไปกูก็นั่งหน้าตึกนิเทศนี่แหละไม่ต้อง
ทำไมอะมึงไปตั้งตรงนั้นน่ะ
เออ
ก็หน้ามอด้วยกูไปนั่งหน้ามอด้วย
เพราะอะไรอ่ะ
ก็พอน้องข้างอยู่ต่อเลย
โอ้โหชัดเจนไปหน่อยว่ะ
ถ้าสมมติกูไอ้บ้านนั่งอยู่หลังมอคุณจะนั่งไหน
กูก็ต้องนั่ง
หน้ามอ
หน้าตึกนิเทศอะไรอ่ะผมเรียกไม่ได้อะดิอย่างเงี้ย
อ๋อ เออโอ้โหเลือกไม่ได้เลยเหรอ
ไอ้แต่ก่อนมึงเคยบอกแล้วว่าแบบว่า
เพื่อนสำคัญสุดเลยนะ
เพื่อนยังไงกูก็เลือกเพื่อนแต่พอตอนนี้มึงมาลังเล
เออ
เออ
มันก็ต้องมีลังเลกันบ้างของแบบนี้อ่ะเวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยน
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ใจมึงคนเดียวสิ
ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สตาร์บัคนะครับดูว่าผมจะหวานกับน้องเขาขนาดไหน
น้ำหรือผมที่จะหวานกว่ากันอ่ะ
เออน้ำหรือผมที่จะหวานกว่ากันแค่นั้นแหละ
ไปดีกว่า
เจอกันครับ เดี๋ยวผมก็จะพาน้องเขาไปกินของหวานนะครับแต่ถ้าหวานก็น้ำก็พี่อะเนาะ
หรือน้องอยากหาอะไรกินก่อน
แล้วแต่พี่
แล้วกูอยากกินวาฟเฟิลอ่ะ
นึกถึงวัฟเฟิลอีกแล้วเหรอคลิปนี้มันต้องมีวัฟเฟิลใช่ไหม
หวานวันนี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะ
อร่อยเหรอ
อืมอร่อย
วัฟเฟิลหวานปะ
น้ำเฟิลหวาน
ขาวมากเลยอ่ะ
หมายถึงกูเหรอ
น้องเขา
โอเคฝากบอกทุกคนด้วยนะครับถ้าน้องเขาตรงสเปคอะกดหนึ่งไว้
เออกดหนึ่งใต้คอมเมนต์นะ
ใช่กดหนึ่งกดหนึ่งปกติเข้าเข้าสตาร์บัคเรากินอะไร
กินช็อกโกแลตปั่น
พี่ก็ชอบเหมือนกันช็อกโกแลตปั่น
ไม่มึงไม่เคยเข้า
อ๋อ
บอกเขาไปตรงๆเอ้ย
เออพี่ไม่เคยกินเฮ้ยแล้วมาเอ้ยมาทำอะไรตรงนี้
ว่าเอาตรงๆเลยสเปคของมึงที่มึงชอบแบบแบบน้องเขาผ่านไหม
เอาก็ผมเป็นคนขอคุณจะไม่ผ่านได้ไง
นี่เฉลยตัวน้องเข้าไปบอกบอกตามตรงไปว่า อี พี นี้เป็นของใคร
ตามจริงอ่ะ อี พี เนี่ยเป็นของไอ้โบ๊ทแต่ว่าสเปคแบบนี้ไงคือพี่ชอบไง
ขอเลย
มันเลยมีการเป่าชุบแย่งชิงกัน
ใช่
มัดมือชกไปเลย
เออต้องขอโทษโบ๊ทด้วยนะครับแต่ไม่ต้องร้องไห้นะ เฮ้ยแล้วผมมีเด็กเสิร์ฟไง
ครับผมรับจ็อบเสิร์ฟครับเด็กผมอยู่ไปที่ปีหนึ่ง
เฮ้ยน้องทำดีๆ
อันนี้ของของน้องเขาของน้องเขา
คุณ
อธิบายผมเบิกพี่ก่อนนะครับเมื่อกี้ผมจ่ายไป
จะมาเบิกผมมาคิดดูดิซีโอจะมาเบิกได้ไงครับ
ผมขอเบิกก่อนนะครับเนี่ย
ปกติไม่เคยทำให้ใครนะเนี่ยทำให้น้องคนเดียว
น้องเขินแล้ว
เขาว่าสายตา มันหลอกกันไม่ได้
อุ้ยแล้วก็เจาะเลยปะเจาะเลยไหมครับ ไม่ครับด้วยอ่ะโอ้โหแล้วพูดเพราะ แล้วพี่ปอนด้วยได้ปะ ดูดให้ดูหน่อยให้เพื่อนพี่มันช้ำใจหน่อย คุณบ๊ายบายครับ
ดีได้อยู่แล้ว อี พีหน้าก็ต้องเป็นของกูร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว อี พีหน้าบาสแย่ง
อี พีหน้า อาจจะเป็นกูอีกรอบ
เออ
เดี๋ยวกูจะท้าชิงแม่งต่อ ปล่อยชุบ
อย่าไปยอมเพื่อนอย่าไปยอม
กูไม่ยอมอยู่เลย เฮ้ยอันนี้อะไรวอฟเฟิล
ใช่
เฮ้ย มันคุ้นๆนะวอฟเฟิลอ่ะมึงต้องป้อนปะ
ฮะ
มึงต้องป้อนปะ
แล้วน้องเขาจะให้เราไหมล่ะ
ถามน้องนี่
ให้พี่ป้อนได้ไหม
เดี๋ยวหนูป้อนเอง
เดี๋ยวหนูป้อนเอง
อุ้ย
อุ้ย
เอ๊ะมัน
ดิวโอเคดิว
เออมันใช้อย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วมันแล้วมันเวลามันจะเข้าปากมันทำยังไงนะ
ทำไมมันหวานนะ
หวานเกินวอฟเฟิลเหลืออะไรอ่ะ คุณเบิร์ดอะไรครับคุณเบิร์ดขำอะไร
กูแค่คิดในใจว่า อี พี นี้ควรเป็นกูไง
อี พี เขาไม่พอเขาต้องเสิร์ฟน้ำผมด้วย อ่ะ คุณแค้นอะไรเนี่ย โห ไม่พอใจอะไรเนี่ย
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรก็ยังมีเพื่อนผมอยู่ เห็นปะ เพื่อนเขารักกัน ใช้หลอดไม่เป็นอ่ะมันใช้ยังไง มันจ่อยังไงอ่ะ
ไม่เป็น อ๋อมันจ่อยังไงอ๋อจ่ออย่างนี้
อ๋อแล้วไม่รู้อุ้ย เขาทำเองนะครับยังไม่ได้พูดเลย
มึงพูด
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
อุ้ยเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
หลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
โอ้
โอ้หวานเกินไม่เคยมีใครทำอะไรแบบนี้ให้เลยอ่ะ
เอาไหนแล้วช็อตควายแก้วว่ะ
ต้องทำต้องทำด้วยเหรอ
อุ้ยมันต้องได้ดิ
เวลาน้องเขาจะน้องเขาจะทำได้ไหมล่ะ
ได้
อ่ะ ขอโทษด้วยนะครับใครที่ เอ้ยอย่ายิ้มดิกูเขินนะมันต้องมองหน้ากันไหมเนี่ย
แล้วแต่แล้วแต่
ใช่ เลย โดนใจฉันเลย
หวานจริง
ปกติเราคิดว่าเรารักตัวเองหรือรักคนอื่นมากกว่ากัน
ตัวเอง
ใช่เขาก็รักตัวเองเหมือนกัน
เขาก็รักตัวเองเหมือนกัน
ร้องเขินนี่เฮ้ย
ผ่านเลยพวกนี้ผ่านเลย
ผ่าน
ผ่านเนาะ
อยากรู้จริงๆว่ามันคอนเทนต์หรือมันเรื่องจริงที่ทำมันมาเนี่ย
คอนเทนต์เนี่ย
คอนเทนต์ใช่ไหมๆแต่นี้มันก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องปิดคลิปกันแล้วก็ต้องล่ำลาน้องแล้ว
ใช่แล้วก็มีเรื่อย
ขอโทษน้องนะทำอะไรผิดพลาดไปนะ
เออเนี่ยมึงคุกคามน้องเนี่ยมึงขอโทษน้องเขายัง
ก็ขอโทษน้องด้วยนะครับก็วันนี้พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาจีบเพื่อนบังคับ
เขาว่าสายตา
อุ้ย
ฝืนใจพี่มากเลย
โอ้ฝืนใจ
สภาพฝืนใจมึงนี่นะ
ขอโทษด้วยนะครับที่ล่วงเกินไปทำอะไรไม่สุภาพก็ขอโทษ ด้วยนะครับ
ถามว่าเราจะเอามาออกคลิปอีกอะได้คอนแทคหรือยัง
เออยังเลยอ่ะ
ยังอย่างนั้นต้องทำยังไง
อ่าถ่าย story เก็บไว้หน่อยได้ไหม
อ๋อโอเคกูรู้ละ งั้นกูขอขอคอสินะ
เลยบอกว่า
กูพอจะรู้แล้วว่ามึงจะเล่นอะไร
พอมีน้องเขาเราก็ต้อง
แท็ก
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 ผมไม่ผมไม่ได้ขอครับ
มันเป็นระยะที่ต้องแท็ก
เรียนใช้ได้กูชอบ
เรียนใช้ได้จริง
แล้วแท็กไปนี่แฟนจะว่าปะเนี่ย
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
ได้สองเด้งเลยเป็นไง ลูกคู่ลูกคู่อ่ะเดี๋ยวให้น้องฝาก ไอ จี กับ TikTok ไว้ดิ
ก็ ไอ จี เอ็ม ยู เอ วาย เอ็ม เอ็ม สองสองนะคะ TikTok ก็เหมือนกันค่ะ
ไหนขึ้นมาตรงไหน
ขึ้นมาตรงนี้อ๋อแต่มันดูยากเนาะเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้ข้างบนข้างบนและ อี พี อื่นเขาไม่กล้ามาแล้วเพราะกูเล่นเยอะเกิน ขอโทษด้วยนะครับอันนี้มันคือคลิปการแสดงนี่เลยขอถามน้องก่อนละกันแบบเต็มสิบวันนี้ให้ให้พี่เท่าไหร่
เอาไปเลยสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ให้ล้นให้ล้น
เขาชอบเราเกินไง
สำหรับ อี พี นี้ก็จบเป็นเท่านี้ครับทุกคนก็ขอบคุณน้องหมวยมากครับวันนี้ที่มาร่วมสนุกกับคอนเทนต์สุ่มเดทของเราในวันนี้คอมเมนต์กันมาเยอะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
วันนี้ถ้าพี่ล่วงเกินอะไรไปก็ขอโทษด้วย
ใช่พวกพี่สามคนมันมันสนุกสนานคอนเทนต์ครับผมคอมเมนต์มาเยอะนะครับถ้าใครอยากให้น้องหมวยมาออกคลิปกับพวกเราอีกเราจะปิดคลิปกันแล้ว
ก็ อี พี หน้าก็ฝากติดตามด้วยนะครับ